เลยเราเป็นบทเรียนก็
เฮ้ย
เออก็จะเนี่ยคุยยาก
บ้านหนึ่งได้เป็นน้องนะ
สงัดมดล่ะสงัดมดต่างจัดสมโรง
เดี๋ยวดูยกมัน
เรียกเจอกันหมดเลย
เริ่มจะเกิดเต็ม
บ้าน
ครับ ครับกรุบเนี่ย
อันเกิดมาโปรเนี่ย อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุกาสะมยัง
อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาปิยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะคารมนาธรรมามะคะเหตุกาธรรมามะ ทิปติโนธรรมาอุปนาธรรมานุป ธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตา มาอนาคตาธรรมาปัจจุปนาธรรมาอติตารมนาธรรมาอนาคตารมนาธรรมาปัจจุปนารมนาธรรมาอชตาธรรมาภหิ ธรรมาอชตาภหิทาธรรมาอชตารมนาธรรมาภหิทารมนา อชตาภหิทารมนาธรรมาสนิทาสนสาปฏิ ธรรมาอนิทาสนสาปฏิธรรมาอนิทาสนาปฏิธรรมากรณียมาทกุสเลนยันตังสัง ปะทังอวิสวาเขมิโนโหนตุสา สัตตาภวันตุสุขิตาตานเกจิปานาภูตาติตาสาวา วานวาเสสาธิคาวายมหันตาวามานุคทุลาเทธาวายจะเทธายจะทุเรวะ อวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโคเพธนาทิมัง ปาทจินังเกนเจพยาโรสนาปฏิคาสัญญานายมัญญาสาธุขเม ตายถานิยังพุตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมานะภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกาสมิมานะ วะเยปริมาณังวุทัง จติริยันจะอาสามภาทังอเวอาสปะทังเตทันจรานิสินโนวาสยานโนวายวาตาสาวิคาตเมโทเอตังสติงอธิไทย ในการบรรจุอัฐินะก็ถึง ช่วงท้ายในการบรรจุเข้าท่าหรือเข้ากำแพงแก้วเข้าวัด แล้วก็สิ้นสุดหลังจากที่ช่วงเช้า ผ่านมาก็ทำบุญตักบาตรและก็ ทำบุญอุทิศ ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร แล้วก็ในช่วงสายก็มาบรรจุอัฐิที่ไว้ที่กำแพงวัด ก็ถือว่าสิ้นสุดในการทำบุญอัฐิอย่างย่อๆตามประเพณีบ้านเราญาติโยม
กินปากกาเตาลูกเอา
นะเต้
ก็ลูกบอล
กินแล้วตัวนี้
โอนเอาคิดนะ
ที่แรงก็ได้สังขารเนาะ
ก็ได้สังขาร
ที่แรง
ដាក់សង្ខារយកនេះបកាណាតដាក់ <laughs> យកបកាសិនណាបានគ្របដាក់ហើយចុះនេះនេះបកា
ណាទេនេះយកទៅដាក់
จะกัน
ដាក់ចែកกันก็ได้
បាត់เลยบ่เราបាត់เลยบ่
អរពួសិនណាមុនយ៉ាថាទឹកជ្រោយដាក់ដៃលុយ បំសមណា <laughs> បំហនេះដាក់នេះ ដាក់ចានក៏បាននោះឃើញវាហូរ
តែយើងផកទៅនោះ ទេនោះឯអ្នកសង្ស័យមែនលោកឲ្យនៅអង្គុយមែន
ប្រាប់តែនងគុយនងគុយណោ
នេះអ្នកសង្ស័យលោកឲ្យនៅណាណៃណាក៏លុយទៅនឹងទឹកត្រង់ណាលោកឲ្យណោเอาดูមែន នេះ
នងគុយក៏ได้ยินเนาะ
ប្រាតា
អមុនអ្នកថាឡា
ខ្ញុំក៏ឃើញបានប្តីស្រុកគុយ
ปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวัยโตทินังเป